จับใส่ไปเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ล่ะ
ให้ต้อนรับงานงิ้วให้ต้อนรับงานงิ้วเด้อ
<laughs> ตอนรับงานนี้
<laughs> พี่น้อง
จ้าจ้าจ้า
ลุงป๋องมากครับผม
ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
ครับผมอ่ะขอบคุณลุงป๋องหลาย
จ้าครับก็นี่ตัวอย่างที่ดึงไว้เป็นส่วนตัว
นี่ครับ
อันนี้คือดึงตัว
เอาขายหมด
สวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับผมสวัสดีครับลุงป๋องครับ
จ้าจ้า สมมติอีก จะได้ไปเพจเดียวกันไปเลย
ดีนะครับ
เออก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ เราก็ดูตามปกฉลากเหมือนเดิมคือ ในปกฉลากเขาจะเขียน แปดพฤศจิกาวันลอยกระทง ลอยกระทงเดย์ที่นี่แปลกนะ
อืม
ปีนี้เขาให้ตัวเลขอะไรมาก็ออก
แปด
แปด
โอ้
ก็ปีงวดนั้นที่เป็นพืชกระท่อมอ่ะวันที่ยี่สิบสี่ครบรอบหนึ่งปีใช่ไหม
ครับ
งวดนั้นออกสี่สองเลย
อืม
แปลกนะแปลกนะ
แปดครับ
ปีนี้ตัวเลขออกมาทีไรก็ออกเราเลยก็มันก็ต้องแปลไปตามตามรูปเลยเพราะหนึ่ง คือแปดนั้นคือไม่ต้องแปลเราเขียนมาแล้ว
ครับ
แล้วก็กระทงก็เป็นเก้า
อืม
ผู้หญิงก็เป็นสี่ นะครับก็ ถ้าจะดึงว่าสิบห้าค่ำเดือนสิบสองมันก็พอได้ว่าจะดึงอะไรมาแล้วก็ดู
ครับ
ตามรูปจะเห็นมือ แล้วก็มีหนึ่งมีธูป
มีธูป
อ่าแต่สามเราไม่ได้ใส่เพราะว่ารู้สึกว่ามันแปดมันชัดแล้วก็ ยังไม่อยากใส่สามแปดตัวเดียวกันเนาะมันก็เลยไม่ใส่
ครับ ครับแปดกับสามตัวเดียวกันผ่าครึ่งแปดผ่าครึ่ง
แล้ว แล้วก็จะมีเสาอยู่ต้นเดียวด้วยแบบนี้ก็เลยเป็นหนึ่ง
อืม
ศูนย์ก็มาจากพระจันทร์ คือพระจันทร์ก็นามเจ็ดกับหนึ่งก็ถือว่าตัวเดียวกันนะ
อืม ครับ
ก็เลยมันก็เลยแปลออกมาได้ลักษณะนี้
เนี่ยมาแล้วครับ เลขอาจารย์แม่
นะ นะก็ตามนี้ ก็ดูนะเนี่ยคือ ดึง
แปดนี่ชัดเลยเด่น
ดึงเข้าๆอยู่ประมาณนี้ คืออะไรจะจัดยังไงก็ในอาจารย์แม่นะก็น่าจะโอเคอะ
ครับ
จับแปดแล้วแปดอะไรเอาง่ายๆไป
ครับ
นะครับ
ผมยังสงสัยตัวแดงๆนี่คืออะไรนี่ลุงป๋องนี่แดงๆซีดๆนี่
อ๋อ เอาก็ว่าแปดยังไงแปดก็ต้องโอเคละ
แปดโอเคเนาะ
แต่ว่าจะเราจะเอาอะไรเข้าคู่แค่นั้นล่ะ
ครับ อืม
โจทย์ง่ายๆคือจะเอาอะไรเข้าคู่แปด
แปด
คือคนไม่รู้ก็เอาในอาจารย์แม่นะลงท้ายด้วยแปดเราเอาได้หมด
เอาแปดห้าแปดสี่ ครับ
นะแบบง่ายๆ
ห้าแปดสี่
ใครจะเอาเก้าแปดหรือเจ็ดแปดอะไรก็ว่าไปหกแปดห้าแปด เป็นไปได้รูดก็ได้
ครับ
<laughs> รูดแปดท้ายเลยก็ได้ จากนี้แหละตามนี้
รูดแปดเลยก็สวยนะหมวดนี้
พอมันจะทดได้ใครจะชอบกลุ่มไหนก็ได้
เพราะว่าวันลอยกระทงด้วย
เมื่อใครไม่ชอบแปดก็เอาห้าเจ็ดเก้าอะไรแบบนี้จะมีอยู่
ครับ
มันก็ต้องมีบนมีล่างเหมือนกันเนาะ
ครับ
สองตัวหมุนหนึ่งครั้งรางวัลที่หนึ่งอะไรมันก็จะแบ่งกัน ก็ส่วนตัวผมมันจะชอบเลขแปดเพราะหนึ่งเขาให้มากับ ปกฉลากแล้วมันก็น่าจะมีเลขแปดมันก็อยู่ตรงนี้ เลขแปดก็อยู่ตรงนี้
อื แปดพฤศจิ
คือเราเราไม่เอาเลขแปดก็ไม่ได้เพราะเขาให้เลขแปดมาแล้ว
ครับ
ทั้งรูปมีเลขแปด ตัวเดียวนอกนั้นก็เราแปลเอา
อืม
ก็เลยมุมมองเออจะ
งวดนี้ถือว่าชัดนะผมว่าเลขแปดชัดนะ
ก็ทีนี้ผมก็อาจจะมี
ชัดมาก
คือมันจะมีกลุ่มกลุ่มตัวเลขคือผมมองไว้ก็อยู่ประมาณนี้
อืม
นี่สี่เจ็ดเก้า สามเก้าหนึ่ง หกสี่แปดเนี่ยมันจะมีแปด แปดตัวเด่นแต่ว่าเราจะเอาแปดอะไรก็ได้แต่นี้จะเราจะเอาในอาจารย์แม่มาใส่ไม่ชอบสี่เก้าห้าก็ได้
ครับ
ก็ถือว่าดังนะห้าเจ็ดเก้าวันนี้
อืม
ห้าเจ็ดเก้าใครจะเอาใส่แปดก็ได้แปดเก้าหนึ่งก็ได้คือหลักร้อยนี่ว่าไปแต่นี่ในกลุ่มที่มองเป้า
ครับ
แต่ว่าแปดนี่ชอบอยู่ตัวเดียวละ จะเอาอะไรมาใส่ตัวหนึ่งเป็น แค่นั้นแต่อยู่ในอาจารย์แม่ก็น่าจะโอเคอยู่
ครับ
แปดคู่ไหนก็ได้แล้วแต่ชอบ
แปดศูนย์
ก็แล้วแต่
สีแดงคือกัน <laughs> สีแดงคือกัน
ก็แล้วแต่สังเกตเอานะ
เนี่ย เออ
แปดสองหรือเปล่า
สีแดงเนี่ยแปด
ถ้าใครตามมานานก็รู้แล้วว่าอะไรมันอยู่ประมาณนี้
แดงจึงคืนเลย เนี่ย
ตัวเลขมันจะเปลี่ยนกันผิดกันอยู่หน่อยหนึ่งอะ
ครับ
ในสังเกตมันเป็นทุกอย่างมันคือเป้าที่เรามองไว้ แต่ก็ถามว่าจะออกไหมไม่รู้แต่ว่าเราเราสังเกตดูเนาะปีนี้มัน
ครับ
เห็นตัวเลขมันอยู่กันในปกที่ไร
ตัวเลขมันเด่นแรงเนาะลุงป๋อง
อ่าทีนี้มันก็ออกทุกครั้งอ่ะ
ครับ
นี่ถามว่า เลขแปดไปคู่อะไรมั่งก็อยู่ใกล้ๆสุดมันก็คือพระจันทร์
อืม
จันทร์เป็นศูนย์ก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้ หรือเป็นหนึ่งก็ได้อยู่ใกล้ๆกันนะเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันพระจันทร์ก็นามเจ็ด ปีที่แล้วก็ เป็นรูปพระจันทร์เหมือนกัน
ครับ
ผู้หญิงอยู่ใต้พระจันทร์อยู่สามคนหวยก็เลยออกศูนย์สามเจ็ด แล้วก็จะมีกระทงเก้า เก้าปีแล้วล่างออกเก้าห้าคืออยู่ในองค์นี้หมดเลย
ครับ
แต่ว่าปีนี้อาจจะสลับคู่สลับตัวเลขมั่ง
อืม
นี่เราก็จะมีแปดมาแทรกนะปีนี้
ครับ
แปดมาแทรกทีนี้ก็ เบื้องต้นน่ะ เลขแปดก็จะไปคู่กับ พระจันทร์เห็นไหมใกล้ๆกัน
ครับ
สังเกตดูถามว่าบางคนจะมองเป็นสองแปดได้มันก็แล้วแต่นะ
ครับ
ผมไม่ว่านะ คือเราให้แปดตัวเดียวอะ
อืมให้เน้นแปด
นะ จะวิ่งออกกำลังกายก็ว่าไป
ครับ
นะ ก็อยู่ประมาณนี้แต่ว่าใครจะเอาสองแปด แปดแล้วก็ให้จับเข้าคู่สิบตัวแค่นั้นเองเนาะ
ครับ
ก็ลดมาแล้วเหลือ
เฮ้ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หนึ่งในห้านะครับมันก็น่าจะประมาณนี้ ก็จะพยายามจับแปดนอกนั้นเราก็เน้นว่าชอบตัวไหน ส่วนตัวผมก็มองยังไม่ออกนะ
ครับ
แต่ก็ชอบอยู่ คู่พระจันทร์ก็น่าจะเป็นเจ็ดแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดนะถ้าคู่พระจันทร์นะ
ครับ
หรือใครชอบเก้าแปดเก้าได้ก็ได้แล้วแต่ มุมมองคือเอาแปดเป็นหลัก
แปดเป็นหลัก
เอาแปดเป็นหลักนะครับอยู่ประมาณนี้
แต่ผมเห็นแปลกๆก็อยู่แปดเป็นเป็นสีแดงกับเลขศูนย์เป็นสีแดง
อ่าก็นี่แล้วแต่มุมมองเนาะ
เออครับ
ตามผลงานมาตามเคยเห็นก็อยู่ประมาณนั้น
ครับ
อะไรมันแปลกๆก็ดูคนละโซนนะแปดอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าไหนจะอยู่
ไหนหนึ่งอยู่หน้าอยู่หลัง
สองอ่าใครจะอยู่ไอ้ สองตัวหรือจะอยู่ท้ายรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อครับ
ระหว่างแปดกับเก้าอ่ะเขาจะแยกกัน
ครับ
นะครับก็อยู่ประมาณนี้อ่ะ อันนี้ก็ตัวอย่างที่ผมเขียนเขียนเข้าๆให้
อืม
ท่านี้เลขที่ผมมองมองไว้คือตามรูปเลยอ่ะ
ครับ
เลขไหนชอบเลยตัวใหญ่ อย่างเป็ดนิด ชอบเลยใจ
ไม่รู้นี่เนี่ยเธอว่าให้แปดตัวเดียวนอกนี้ใส่เอา เอาอะไรใส่ก็ได้แล้วแต่
ตัวขีดสีแดงให้หามาใส่
ถามมาใส่
อ่า
ครับให้หามาใส่หน้าเลขแปด
หามาใส่อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นตัวรองพื้นเขา
ครับ
ใส่ครับใส่ก่อนใส่หลังก็ได้
อ่ามันเป็นเลขที่ว่าที่มุมมองผมคือมันเป็นเป็นเลขหลบคน
โอ้ครับ
คือหลบความคิด
อืม
หลบฝันหลบอะไรแบบนี้
ครับ
ก็เลยว่าแปดน่าจะเป็นตัวรองรองจากเก้าเพราะว่า คือเขาให้เลขแปดมาแล้วเราจะไปเล่นตัวไหนอะ
ครับใช่
เพียงแต่เราหาคู่ให้ได้อะ
หาคู่ให้ครับ
เทคนิคง่ายๆเขาให้เลขแปดมาตัวเดียวโอ้โหมันก็สุดยอดแล้วนะ
เออ ครับ
แล้วเราจะหาอะไรไปใส่ใครใช้ชอบกระทงเก้าเก้าแปด ใครชอบผู้หญิงก็สี่แปดเห็นไหม
สี่แปดครับ
เนี่ยมันก็แบบนี้อะใครชอบ
หรือว่าเลขขยันเลขขยันเลขศูนย์เอาศูนย์มาใส่แปดก็ได้เลขขยัน
ก็ปีนี้ปีนี้ศูนย์ออกบ่อย
เออเลขขยัน
แล้วก็ยังไม่ยังไม่สิ้นปีนะจ๊ะ
ครับ
กว่าจะเปลี่ยนตัวเลขเนาะกว่าตัวเลขมันจะมาใหม่
ครับ อืม
ก็ศูนย์ก็ขยัน
ถ้าความฝันงวดนี้เป็นไงบ้างลุงป๋อง
ศูนย์เลขขยัน
อ๋อ ฝันแต่วันหวยออกเสร็จคืนนั้นก็หวยออกวันที่สิบหกใช่ไหม
ครับ
ก็ตื่นคืนวันที่สิบหกก็ฝันเลย ฝันว่า ไม่รู้ไปไหนที่เก่าๆอ่ะ แสดงว่าเลขตัวเก่าจะมาตัวแล้วมั้ง
อืม ครับ
ไปที่เก่าๆเหมือนจังหวัดชัยภูมิหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ทีนี้ก็ไปก็ มีนักเลงมาหาเรื่องมันโมโหมาหาเรื่องผม
ครับ
อยู่สามคน สามคนก็เลยเอาผมก็กลัวนะผมเลยโทรแจ้งตำรวจ
อืม
ให้ตำรวจมาค้นพวกนั้น
อืม
พอดีตำรวจมาผมก็มีปืนเลยเอาปืนไปซ่อน
ครับ
ก็เลยถอดใจโอ้ ในฝันเราก็น่าจะมีเลขแปดละ
อืม
แปดน่าจะมาละตำรวจก็เจ็ดก็อยู่ในอาจารย์แม่เหมือนเดิม
แปดเจ็ดเจ็ดแปด อืม
นักเลงสามคนก็เราไม่ได้เขียนนะแต่ว่า นี่แหละเราแต่ว่าผมว่ายังไงเห็นปืนมันต้อง ถ้าเราจะตีเอาปืนส่วนมากสามห้าเจ็ดสิบเอ็ดสามแปดมีแค่นั้น
ครับ
นะ ถ้าปืนส่วนมากคนฝันจะเห็นปืนสั้นมันก็จะออกสามแปดมันจะเป็นไปได้เหรอ
ครับ
ก็ถือว่าคิดไว้ในใจอยู่แปดนะคือแปดถ้ารูดมันก็ ไม่น่าถ้าแปดมาตัวเดียวก็โอเคนะอยู่ประมาณนั้น
อืมอืม
นี่แหละฝันแค่นั้นละ
ครับ
ไม่ฝันอะไรก็จำไม่ได้ละ แต่นั้นก็ฝันต่องวดเลย
อืม
อืม มันที่แล้วเกี่ยวกับอะไรเนาะ มันที่แล้วอะไรนะพศมันออกพศผมเกิดพอดีเนาะ
ครับ
ก็ได้อยู่นิดหน่อยพอได้ค่าน้ำมันไม่ได้ซื้อแล้วมันไม่ฝันเลยไม่ได้ไปแถมอะไรเลย
ครับ
นะครับศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าซื้อ
ครับ
มันก็ถูกถูกอยู่แต่ว่า เราไม่ได้แถมไม่ได้ซื้อก็ลืมด้วยลืมไปเลย แต่สุดท้ายก็อยากให้ดูอาจารย์แม่
ครับ
หรือใครจะชอบกลุ่มกลุ่มของกระทง กระทงเก้าพระจันทร์เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันก็มันจะมีกลุ่มของมันแต่ส่วนมากหวยมันจะออกสูง
ครับ
ก็
วันนี้จะออกสูง
แต่ว่าถ้าเขาเขาออกต่ำก็ถือว่าปราบเซียนนะเพราะว่าหนึ่งเอาตัวเก่ามาออก
ครับ
มันมุมมองได้ปกติเขาจะขึ้นสูงเลยอะแต่ทีนี้ มันก็หวยก็คือธรรมดามันก็ต้องปราบเซียน
ครับ
เราก็จะมีตัวกัน กันต่ำมันก็น่าจะมีอยู่ประมาณศูนย์นะกันกันเลขตัวเก่ามาเนาะ
อืม
ก็ไม่มันหวยหวยคงไม่ออกไกลนะแต่ว่า ทางนี้ถ้าถามใจผมผมชอบเลขแปด